สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับคุณครูในหน่วยที่ 4 นะคะ ร่างกายของฉัน เรื่องที่คุณครูจะสอนเด็กๆในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า แขนและขาของฉัน เด็กๆพร้อมจะเรียนแล้วยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ คุณครูมีภาพมาให้เด็กๆดูนะคะ เด็กๆลองดูนะคะว่าภาพที่คุณครูนำมาให้ดูคือภาพอะไร ภาพนี้คือภาพอะไรคะ ภาพนี้ก็คือ แขน ภาพนี้เราเรียกว่าแขนนะคะ คุณครูก็มีภาพมาให้เด็กๆดูอีกหนึ่งภาพนะคะ เด็กๆลองดูสิคะว่าภาพนี้คือภาพอะไร ภาพนี้ก็คือภาพขา เราได้ภาพไปสองภาพแล้วนะคะ ภาพแรกเมื่อกี้คือภาพแขน ส่วนภาพนี้ก็คือภาพขา ต่อไปเรามาดูข้อดีของแขนนะคะ ว่ามีข้อดีอะไรบ้าง ข้อดีของแขน แขนช่วยให้เคลื่อนไหวได้ทุกทิศทาง และยังช่วยพามือไปจับสิ่งของได้สะดวกขึ้น เด็กๆลองดูในภาพนะคะว่า แขนพามือไปจับอะไรได้บ้าง เห็นไหมคะในภาพ เราใช้แขนพามือไปจับช้อน แล้วภาพนี้นะคะ จับดินสอเขียนหนังสือ ส่วนภาพนี้เห็นไหมคะว่าเราใช้แขนในการออกกำลังกายเห็นไหมคะ ต่อไปเรามาดูข้อดีของขาบ้างนะคะ ข้อดีของขาช่วยรองรับน้ำหนักของตัวเรา สามารถพาเราทำกิจกรรมการเคลื่อนไหวไปได้ในทุกๆที่ ทั้งการเดิน เห็นไหมคะในภาพเราใช้ขาในการเดิน การวิ่ง เราใช้ขาในการวิ่ง แล้วก็เราใช้ขาในการทำอะไรคะ ในการกระโดด นี่คือข้อดีของขานะคะ ต่อไปค่ะ เรายังสามารถใช้แขนและขาทั้งสองข้างในการปีนป่าย คุณครูก็มีภาพกิจกรรมมาให้เด็กๆดูนะคะ เห็นไหมคะในภาพเด็กๆกำลังใช้แขนและขาทั้งสองข้างในการปีนป่ายเล่นเครื่องเล่นสนามใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือการใช้ขาและแขนทั้งสองข้างในการปีนป่าย และเรายังสามารถใช้แขนเพื่อรับน้ำหนักทั้งหมดของร่างกายแทนขาได้ เช่นการห้อยโหน ดูจากในภาพนะคะ เด็กๆใช้แขนนะคะ ในการห้อยโหนนะคะ นี่ก็คือภาพการโหนบาร์เห็นไหมคะ เราใช้แขนทั้งสองข้างแทนขานะคะ ในการห้อยโหน และนอกจากนี้ในการทำกิจกรรมต่างๆ เราต้องใช้แขนช่วยนะคะ อย่างเช่น การว่ายน้ำ เด็กๆเคยว่ายน้ำหรือเปล่าคะ เห็นไหมคะในภาพ เราใช้แขนและขาในการว่ายน้ำ การยกสิ่งของ ดูจากในภาพเลยนะคะ เราก็ใช้แขนนะคะ และมือในการยกสิ่งของ ต่อไปค่ะ เรามาดูคำศัพท์กันบ้างนะคะ ว่าวันนี้คุณครูจะสอนคำศัพท์อะไรให้กับเด็กๆ คำศัพท์ในวันนี้ก็คือคำว่า arm arm แปลว่าแขน ในภาพนะคะ arm แปลว่าแขน ตัว A ตัวนี้นะคะ เห็นไหมคะ ข้างหน้าตัวสีแดง อักษรข้างหน้าก็คือตัว A ตัวนี้ออกเสียง แอ A แอ A แอ arm แขน คำศัพท์ต่อไปค่ะ คำว่าเลข เลขแปลว่าขา เด็กๆลองสังเกตตัวอักษรตัวข้างหน้านะคะ ตัวสีแดงตัวนี้ก็คือตัว L ตัว L ตัวนี้ออกเสียง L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  เลข ขา ดูคำศัพท์อีกหนึ่งคำนะคะ ที่คุณครูนำมาฝากในวันนี้ก็คือคำว่า hop hop กระโดด hop แปลว่ากระโดด อักษรตัวสีแดงตัวข้างหน้านะคะ ก็คือตัว H H H hop H H hop กระโดด ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราจะมานับจำนวนแล้วก็บอกตัวเลขนะคะ คุณครูจะกดภาพขึ้นมาให้เด็กๆนับไปพร้อมๆกันนะคะ เด็กๆพร้อมแล้วยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามานับจำนวนภาพกันเลยค่ะ 1 2 3 เด็กๆนับได้เท่าไหร่คะ ภาพที่คุณครูให้นับมีจำนวนเท่ากับ 3 นี่คือเลข 3 นะคะ ตัวสีน้ำตาลตรงนี้ก็คือเลข 3 วันนี้เราได้ตัวเลข 3 นะคะ คราวนี้นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆฝึกลากเส้นอักษร H ตามรอยประนะคะ เห็นไหมคะ คุณครูให้ตัวอย่างมา2ตัวเป็นรอยประอักษร H เดี๋ยวเรามาลากเส้นทีละเส้นเลยนะคะ เส้นที่1เส้นที่2แล้วก็เส้นที่3จะอยู่ตรงกลางนะคะ อีกครั้งค่ะ เส้นที่1เส้นที่2เส้นที่3เห็นไหมคะ เราก็ได้แล้วอักษร H นะคะคราวนี้คุณครูจะให้เด็กๆหัดลากเส้นเองโดยที่ไม่มีรอยประนะคะ เด็กๆมีกระดาษไหมคะ ถ้าเด็กๆมีกระดาษนะคะ ให้เด็กๆหยิบกระดาษขึ้นมา แล้วก็ลากไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ พร้อมแล้วยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเส้นที่1กันเลยค่ะ เส้นที่1เส้นที่2เส้นที่3อีกครั้งค่ะ เส้นที่1เส้นที่2แล้วก็เส้นที่3เดี๋ยวเรามาทำอีกนะคะ ข้างล่างยังมีพื้นที่ให้เราลากเส้นอีกนะคะ เส้นที่1เส้นที่2เส้นที่3อีกครั้งค่ะ เส้นที่1เส้นที่2เส้นที่3เด็กๆลากเส้นทันไหมคะ เดี๋ยวยังมีอีก2ตัว เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆลากไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ เส้นที่1เส้นที่2เส้นที่3อีก1ครั้งค่ะ เส้นที่1เส้นที่2เส้นที่3เป็นยังไงบ้างคะ เด็กๆได้ฝึกไปพร้อมๆกับคุณครูไหมคะ ถ้าเด็กๆอยากจะลากเส้นเก่งๆนะคะ เด็กๆจะต้องหัดลากเส้นทุกๆวัน หัดจับดินสอนะคะ แล้วก็ลากเส้นนะคะ ตามที่คุณครูได้สอนเอาไว้นะคะ แล้วเด็กๆก็จะลากเส้นได้เก่งมากกว่าเดิมค่ะ ต่อไปเป็นเกมการศึกษา เกมการศึกษาในวันนี้ คุณครูก็มีเกมจับคู่หัวและขานะคะ มาให้เด็กๆเล่นนะคะ ให้เด็กๆดูทางซ้ายมือ ทางซ้ายมือจะเป็นส่วนหัว ส่วนทางขวามือจะเป็นส่วนขานะคะ แล้วก็มีหมายเลขกำกับอยู่ข้างหน้านะคะ เรามาเริ่มตั้งแต่ตัวแรกเลยค่ะ เจ้าเป็ดตัวนี้นะคะ ขาของเจ้าเป็ดอยู่หมายเลขอะไรคะ หมายเลขอะไรเอ่ย ขาของเจ้าเป็ดอยู่หมายเลข2ต่อไปค่ะ เจ้าสุนัข เจ้าสุนัขอยู่หมายเลขอะไรคะ เจ้าสุนัขอยู่หมายเลข3อีกหนึ่งตัวค่ะ ก็คือเจ้ากระต่ายน้อย เจ้ากระต่ายน้อย ขาของเจ้ากระต่ายอยู่หมายเลขอะไรคะ อยู่หมายเลขอะไรเอ่ย หมายเลข1นั่นเอง เด็กๆทำถูกทุกข้อไหมคะ ต่อไปค่ะ ก็ยังอยู่ในเกมการศึกษาเหมือนเดิมนะคะ เป็นเกมจับคู่หัวและขานะคะ เราจะเล่นเหมือนเมื่อกี้เลยตัวแรกเลยค่ะ เจ้าสิงโต ขาอยู่หมายเลขอะไรคะ หมายเลข3ถูกต้องต่อไปค่ะ เจ้าแมวน้อย แมวน้อยอยู่หมายเลขอะไรคะ ขาเจ้าแมวน้อยอยู่หมายเลข 1 ตัวสุดท้ายค่ะ เจ้ายีราฟ ยีราฟขาอยู่หมายเลขอะไรคะ อยู่หมายเลข2 เป็นยังไงคะ เด็กๆทำถูกหมดทุกข้อไหมคะ ถ้าเด็กๆอยากจะเล่นอีกนะคะ เด็กๆค่อยกลับไปเปิดดูในคลิปวิดีโอย้อนหลังนะคะ แล้วก็มาเล่นพร้อมๆกับคุณครูได้ค่ะ ต่อไปเรามาดูในส่วนของใบงานกันบ้างนะคะ ใบงานในวันนี้ที่คุณครูนำมาให้เด็กๆก็คือ เขียนเส้นประตัว H เหนะคะ คุณครูได้สอนไปแล้วเมื่อกี้ว่าการเขียนเส้นประตัว H เหเราจะเขียนได้อย่างไรนะคะ อย่าลืมนะคะ เวลาเราทำเราต้องค่อยๆลากเส้นลงมานะคะ พยายามอย่าให้ออกนอกเส้น หลังจากที่เด็กๆเขียนเสร็จแล้ว เด็กๆอย่าลืมเขียนชื่อแล้วก็เขียนห้องให้กับคุณครูด้วยนะคะ วันนี้คุณครูก็สอนจบแล้วนะคะ ถ้าใครยังสงสัยในส่วนไหนนะคะ สามารถกลับไปดูวิดีโอย้อนหลังได้นะคะ ที่คุณครูส่งให้นะคะ วันนี้ก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในหน่วยถัดไปนะคะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ